เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะฮะวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมสงครามกลางเมืองเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมนี้นะครับผมจะเป็น part ที่สี่นะครับผม นี่นะฮะไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงนะเดี๋ยวลองมาดูกัน นะครับ เอ่อด่านนี้นะฮะที่เรายังไม่เล่นเอ่อไหนไหนเนาะตัวนี้ ตัวนี้อะไรวะเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคนี่ไงพวกนี้เรายังไม่เล่นเลย น่าจะถึงด่านนี้หรือยัง อ๋อ ตัวนี้มันจะมีให้ภารกิจให้ทำด้วยนะครับผม ซึ่งด่านนี้นะฮะเราจะเล่นเป็นเขาเรียกว่า <coughs> ก่อเหตุสงครามอีกครั้งหนึ่งนี่แหละ ซึ่ง อ๋อ มันเป็นเหมือนโบสถ์เลยว่ะเมื่อกี้ ขอดูก่อน อ่า ได้ยินเสียงเกมไหมฮะ เดี๋ยวขอเปิดเสียงเกมนิดนึง ประมาณนี้เนาะ เฮ้ย มันให้บินนี่ว่ะ โอเค ให้บินก็บินครับ เฮ้ย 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 เครื่องบิน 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 ขึ้นดีครับ เอา โอเค โอเค เอามันให้บินเหรอ มันไม่ได้ให้แบบไอ้นี้เลยเหรอ ออกจากเครื่องบินได้ปะ อ๋อ ตอนนี้คือเราต้องไปลงอยู่ที่เมืองแห่งนี้นะ เราสามารถยิงได้นะครับ เดี๋ยวขอลงจอดอย่าง โอเค ขอลงจอดตรงนี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บ โอเค ขอตั้งตรงนี้เลย เดี๋ยวมีศัตรูมาอีก ตั้งไว้ก่อน อะไรวะน่ะ ข้างหลังอะ ข้างหลังอะไรครับ อะไรอะ เฮ้ย นั่นแหละ บอกเลย อะไรวะน่ะ งงหมด งงหมดแล้ว งงหมดเลย อ๋อ มันเพื่อนเรานี่หว่า ทางออกอยู่ไหนวะเมื่อกี้ ตรงนี้ปะ โอเค มีเหตุข้างหน้าแล้ว นั่นไง โอ้ <coughs> โห มา มาถึงก็ใส่ยับครับ นั่นแหละ โอ้โห นี่ไง ระเบิด ระเบิด โอเค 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 นั่นไง มีตัววิ่งอยู่ มีตัววิ่งอยู่ ยิงยากนิดหนึ่ง <coughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ดูมันยิงปืน ปืนกล มันยิงปืน กลลูกซองหักลำนิดหนึ่ง โห เยอะอะ เยอะ เยอะเกินไปปะ เยอะเกินไป ไอ้น้องเอ้ย ไม่มีระเบิดเลยครับ ไม่มีระเบิดเลย นี่ นี่ไง อย่างน้อยได้สอย โอ้โห โดนบาซูก้าเต็มๆเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาอาวุธอื่นๆที่เราพอจะใช้ได้กันนะครับผม ขอขึ้นไปก่อน ตรงนี้ไม่ได้แล้ว เอ้า อะไรวะ เฮ้ยได้สองดาวเฉยอะงงมากเลยอะครับผม โอเค สองดาวก็สองดาวนะ เราจะลองไปด่านที่มีชื่อเรียกว่า เอ่อ นี่คืออะไรวะนี่งงมากเลยครับ ไอ้ตรงด่านสุดท้ายอะ <coughs> เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนนะฮะ ตอนนี้น่าจะ อ๋อ เหมือนเดิมก็คือไปแย่งกระเป๋าจากฝ่ายศัตรูนะครับ แล้วก็ ไอ้นี่ เอามาที่ฐานเราให้ได้แค่นั้นเอง โอเค ขอเอาปืน ปืนเนี้ยตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ กันไว้ กันไว้เลย กันไว้เลยแล้วกัน โอเค เอ้า นี่ไงศัตรู เอ้า อ๋อ มันเพื่อนเรานี่ <laughs> ว่าอุตส่าห์ยิง ให้ตายเดี๋ยวโทษทีน้องเอ้ย โอเค ขอบาซูก้าก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย อะไร อะไร อะไรเพื่อนเราไม่ใช่เหรอ โอ้โห อ๋อ นั่นไง มี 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 มีศัตรูอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นั่นแหละ เฮ้ย จะไปไหน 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 โอ้โห โดนชนเต็มๆฮะ กระจายเลย โอเค เราตั้งไว้ตรงนั้นแล้ว ขอวางไว้ตรงนี้ ขอวางไว้ตรงนี้ หรืออย่ามาแย่ง อาณานิคมของฉัน อะไรวะเมื่อกี้ยังไง ยังไง ยังไง นั่นแหละ นั่นแหละ ปึ้ม ยิงเลย โอเค ไม่เป็นไร เพื่อนเราเอง เราต้องออกไปจากที่เกิดเหตุนี่ คือเราต้องไปใน เอ่อ ด่านฝ่ายศัตรูให้ได้ ซึ่งเราต้องรีบวิ่งอ้อมไปฝั่งนั้น มันมีรถที่พยายามไล่บี้เราอยู่ฮะ ท่านผู้ชมระวังด้วย โอ้ย ดูมันมา มันมา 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 อะไร อะไร ไอ้น้อง ใจเย็นๆ นั่นแหละ เอ้า <coughs> โอเค ตอนนี้ เฮ้ย เยอะว่ะ เยอะว่ะ เยอะเกินไปว่ะ โอ้ย บาซูก้าเลยฮะ มันมีเป็นบาซู ก้าเลย นั่นแหละ โอ้โห ไม่มีปืนที่มันแรงกว่านี้เลยวะ โอ้โห ไม่ <coughs> ได้ปืนกลนี่มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยอะ โอเค เดี๋ยวแหลกแล้วไปหนึ่ง โอเค เราเกิดมาใหม่แล้ว <coughs> โอเค เฮ้ย รถเมล์ว่ะ เอ้า มีคนยิงฮะ เราจะไม่สนอะไรทั้งนั้น ฉันไม่สนโลก เฮ้ย รถนี่ว่ะ ขอหน่อย ไอ้น้อง ไอ้น้องขอพี่หน่อย เอ้า อย่าไปสิ โอ้โห ดูมันหนีดิ มันหนี โอ้ จะจ่อแล้วครับ จะจ่อแล้ว จะจ่อแล้ว มันจะต้องเป็นของเรา รถนี้จะต้องเป็นของเรา รอด้วย ติดไฟแดงใช่ไหม ไอ้น้องเสร็จพี่ละ โอ้โห วินาทีนี้ โอเค โทษทีนะน้อง พี่จะไปต้องใช้ทำภารกิจ ตรงไหนวะเมื่อกี้ ตรงนี้ปะวะ เอ้ย อยู่ใกล้ๆนี่แหละ อยู่ใกล้ๆนี่แหละ โอ้ มี มี โอ้โห ได้เยอะ ได้เยอะ อ๋อ นี่ไง อยู่ตรงนี้เอง โอเค ได้เวลาอ้อมไปฝั่งนั้นแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะแอบวางระเบิดตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน เอ้า โอเค ระเบิดเลยน้อง อ้าว โอ้ อุตส่าห์ได้รถดีมาก็พุ่งมาชนเลยนี่หว่า คือมันเป็นด่านที่ยากที่สุดอะครับ มันมันเลยไอ้นี้นิดหนึ่ง โอเค คราวนี้จะเอาจริงๆแล้วนะฮะ ไม่ไหวแล้ว ฉันจะไม่เคลียร์กับนายอีก โอ้ มาเลยน้อง มาเลย เอามันยิง โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ โอเค โอเค อ้อมไปฝั่งนู้นกันเถอะ มันน่าจะดีกว่านี้ มันน่าจะดีกว่านี้นะ อะไรวะนั่นอะเฮ้ย รถอะไรวะ แปลกมา อ๋อ มันคือรถไอ้นี่ นั่นไง มันอยู่ฝั่งนี้เอง โห อุตส่าห์จะได้นั้นแล้วอะ เสียดายมากเลยอะ อ้าว ไม่ได้กินหรอครับ เอาแล้ว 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 นี่แหละ อยู่ไหนวะ นี่ไง เรียบร้อย มีคนไล่ยิงครับ มีคนไล่ยิง ซิกแซกเข้าไว้ โอ้โห โดนยิงด้วยปืนลูกซองแฝด โอ้โห แย่จังเลยอ่ะ แย่จังเลยน้อง วางไว้มั่วซั่วเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อุ้ยมีระเบิดด้วยครับ เสร็จ เสร็จผมละ ไหนวะ ได้ไง เออ เออ ปาเลย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์ ตอนนี้ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ นั่นแหละ โอ้ไล่กันอยู่ เอ้า แลกแลกแลก ได้เวลาใส่เกียร์หมาไปแล้ว มุ่งหน้าไปเลย นี่เป็นระเบิดไว้ติดตั้งว่ะ ไว้ติดตั้งระเบิดแค่นั้น ระเบิดเหยียบ ระเบิดกระแทก ระเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ โอเค ตอนนี้คือจะมุ่งหน้าไปอย่างเดียวนะครับ มีอะไรบ้างเนาะอาวุธที่ให้ใช้ มีแค่บาซูก้าแค่นั้นเองครับ โอเค ที่เราจะใช้ได้ในตอนนี้นะฮะ ซึ่งเราจะต้อง เอ้า ตรงนี้ไปไม่ได้นี่หว่า ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ อุ้ย โอ้โห โอ้ my god โอ้ยใส่ยับเลยน้องโอ้โห มีอยู่เจ็ดสิบนัด นั่นไงศัตรูอยู่ฝั่งนู้น ศัตรูอยู่ฝั่งนู้นจัดเลย เอา เอาทำใครใส่มาใส่กลับโอ้โหต้นไม้กระจายเลย ยิงเลย นั่นไงมันยิงเพื่อนเราอยู่ นั่นแหละ เอ้ยมันกะจะมามันกะจะมาชนเว้ยมันกะ จะมาชน นั่นแหละ โอเค เราจะวางระเบิดไว้ ใจเย็น เย็นไว้เย็นไว้โอ้โห นั่นแหละ ติดตั้งระเบิดไว้น้อง นั่นแหละโอ้ยจังหวะนี้มันเหมาะเจาะซะจริงพี่ขอละน้องเอ้ย นั่นแหละได้แล้วเรียบร้อยวินาทีนี้ ได้จังหวะวิ่งโดยการที่จะไปหารถคันนั้น นำมาใส่ก่อนมีตัววิ่งตามนี่ครับมีตัววิ่งตามวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกไม่ได้ วิ่งวิ่งวิ่งมีตัวตามอยู่ นอกจากเราจะมีรถเท่านั้นมันตามเราอยู่ครับ เฮ้ยโอ้โหมันมาเต็มเลย มันมาเต็มเลยครับมาเป็นดงมาเป็นยวงแล้วตอนนี้ ขอก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ขอใช้รถใช้สนุนก่อนแล้วกัน ได้เวลามุ่งหน้าแล้วแหละ ปึ๊บโอ้โห ไป ไป โอเคโทษทีน้อง มุ่งหน้าไปฮะตอนนี้ จะถึงที่หมายภายในไม่ช้าเราต้องรีบไปข้างหน้ามีการโจมตีกันอยู่ครับซึ่งมันกำลังจะมาขวางเรานี่โอ้โห ขอเธอไอ้น้องขอพี่ไป โอเค โอ้ระห่ำจริงๆฮะวินาทีนี้ขอเข้าไปก่อนแล้วกัน ฟึบ เรียบร้อยฮะ โอเคเหลืออีกอันหนึ่ง ปึ๊บโอเค เราไปกันเถอะ ไปที่เดิมนั่นแหละ ไปที่เดิมเพิ่มเติมก็คือ ไปแบบ หลุดเดียว ลุยเดี่ยวเลยครับนี่ไงอยู่ตรงนี้เองอยู่ตรงนี้เองโอเค ไม่ได้กินหรอกไอ้น้อง โอ้พี่ระห่ำพอ พี่ระห่ำพอบอกเลย เรียบร้อยมีเพื่อนมาช่วยครับ มีเพื่อนมาช่วย รถเราจะระเบิดแล้ว โอเควิ่งก่อน วิ่งก่อนเท่านั้น ไม่ไหวไม่ไหว ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ เอ้ยเฮ้ยจะระเบิดจะระเบิดจะระเบิดออกก่อน เอ้าโอ้โห โหมันระเบิดเร็วเกินไปอ่ะโหให้ตายเถอะพระเจ้า โอเคไม่เป็นไรหรอกได้หนึ่งแล้วอ่ะ โอเค แต่เวลามุ่งหน้าไปแล้วซาร่า ผมต้องเอาชัยชนะมาให้กับทีมผมให้ได้ เวลาทีนี้เราขอวิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อนเท่านั้นเฮ้ยรถตำรวจนี่ว่าขอนะ เอาเร็วๆสิขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยเถอะโอเค หยุดนะฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโอ้โห โอเคเดี๋ยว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 โอเค เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยรถตำรวจเร็วจริงฮะลื่นไหลเลยฮะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยว่ะ นั่นแหละ เอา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  โอ้โห ไม่ไหวฮะไม่ไหวไม่ชนะแน่นอน มีระเบิดให้หน่อยก็ได้มั้ง ฉันมีวิธีเดียว ที่จะปราบพวกแก๊งนี้ได้ ก็คือ เฮ้ย ขอนะครับ ขอนะฮะ เอามันจะติดอะไรแล้วโอ้โหให้ตายเถอะ <coughs> เนี่ยหารถแบบนี้อยู่ไหน วะ
Nice car. I'll take it.
เฮ้ยรถนี้ช้ามากเลยครับโดยมันเป็นรถตู้อะแล้วมันก็ช้านิดหนึ่ง มาแล้วนี่ไงเหยียบเลย ไปแล้วไปแล้ววิ่งซิกแซกแล้วเท่านี้เท่านี้วิ่งก่อน วิ่งก่อน ไอ้น้องขอนะขอพี่นะโอ้ยวินาทีนี้ฮะวิ่ง สุดชีวิต วิ่งสุดชีวิตเลย ระห่ำระห่ำ จะระห่ำให้ดู โอเค ไปเลย เอาโดนยิงด้วย ขอโทษนายน้อง พี่ต้องไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆ เอาอู โอเค เออ เพื่อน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 ใจเย็นใจเย็น โอเค ได้เวลาแล้ว ฉันกำลังจะมา เรียบร้อยครับผม ได้สามดาวแบบเด็ดๆเลยครับผม โอเคนะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้านะ เกมอะไรอย่าลืมมาติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ